ปัญหาของประเทศนั้นผมอยู่มาหลายปี ผมทราบ และผมพยายามแก้มาอย่างต่อเนื่อง มันมากจริงๆ ถ้าผมได้มีโอกาส ผมก็จะแก้ปัญหานั้นต่อไปให้มากขึ้นเรื่อยๆ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับคงเคยได้ยินคำแนะนำว่า เฮ้ย เราควรจะเข้านอนก่อน สี่ ทุ่ม เพื่อให้ทัน Growth Hormone หลั่ง มันจะเป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง ทำให้หน้าตาของเราเนี่ยสดชื่นแจ่มใสผิวพรรณดี แล้วก็แก่ช้าลง คำเชื่อนี้หรือคำแนะนำนี้เนี่ยเป็นจริงไหม เคยสงสัยกันไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอุปสรรคกับหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยทำงานดึก นอนก็จะไม่พออยู่แล้ว แล้วงี้ร่างกายเราก็ไม่หลั่ง Growth Hormone นะสิ วันนี้ครับผมข้าวต้นสมบูรณ์แล้วก็ Top to Toe นะครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Growth Hormone มาฝากทุกคนครับ ว่าจะมีวิธียังไงบ้างสำหรับคนที่นอนน้อยในการที่จะแฮ็กแล้วทำให้ Growth Hormone ของเราเนี่ยมันหลั่งออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ตอบคำถามก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าความเชื่อหรือคำแนะนำที่ว่าเราควรจะนอนก่อน สี่ ทุ่มเพื่อให้ทัน Growth Hormone หลั่งเนี่ยมันจริงไหมนะครับคำตอบก็คือจริงบางส่วนแล้วกันนะครับการนอนเร็วการนอนแต่หัวค่ำการนอนเป็นเวลาหรือว่า สี่ ทุ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอไปว่าต้องนอนเวลานี้เท่านั้น Growth Hormone มันถึงจะหลั่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพของการนอนมันสำคัญต่อการหลั่ง Growth Hormone มากกว่าช่วงเวลาที่เราเข้านอนครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังรอก่อน ตอนแรกต้องไปทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า Growth Hormone เนี่ยมันสำคัญกับร่างกายของเรายังไงนะครับ ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า growth เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะครับมีความสำคัญในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ มีส่วนสำคัญมากๆเลยในการสร้างกระดูก สร้างกล้ามเนื้อ สร้างฟัน สร้างผม สร้างอวัยวะต่างๆของเรานะครับ ให้มันเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง รวมไปถึงซ่อมแซมอวัยวะต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ Growth Hormone ก็จะหลั่งเพื่อมาทำให้เกิดการซ่อมแซมให้อวัยวะนั้นเนี่ยกลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็เป็นปกตินั่นเองครับตอนนี้ยังไม่พอครับ เจ้า Growth Hormone ยังมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ Metabolism ด้วยนะครับ ก็คือ การเอาไขมันที่สะสมในร่างกายของเราที่เป็นพุงของเราเนี่ยครับให้มันแตกตัวแตกสลายออกมาเป็นกรดไขมัน fatty acid ตัวเล็กๆ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ ก็จะทำให้เราไม่มีไขมันสะสม แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีของ Growth Hormone นะครับ คือช่วยในการชะลอวัยด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดพูดไปหลายๆคนน่าจะแบบเอ้ยสนใจขึ้นมาทีเดียวเลยนะ เพราะเราคงไม่อยากแก่นะครับ ถามว่าทำไม Growth Hormone มันถึงสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการชะลอวัยได้นะฮะ อย่างที่บอกไป Growth Hormone มีส่วนสำคัญในการซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บนะครับหรือว่าทำงานผิดปกติเจ้า Growth Hormone เนี่ยก็จะไปช่วยทำให้มันกลับมาทำงานได้ปกติได้ไอ้กระบวนการการแก่เนี่ยครับมันก็คือการที่อวัยวะต่างๆเนี่ยมัน ซ่อมแซมตัวมันเองได้มีประสิทธิภาพต่ำลงต่ำลงต่ำลงมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้า Growth Hormone ของเราเนี่ยมีอยู่ในปริมาณ สูงหรือปริมาณที่พอเหมาะตลอดเวลาแม้ว่าเราจะแก่ตัวไปเนี่ยครับมันก็ช่วยชะลอแล้วก็ช่วยทำให้กระบวนการซ่อมแซมอวัยวะต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองก็เป็นการชะลอวัยทางอ้อมนะครับก็จะทำให้มีผิวพรรณที่อาจจะเต่งตึงหรือว่าอ่อนเยาว์กว่าวัยได้ครับด้วยเหตุนี้นะครับด้วยเหตุที่ไอ้เจ้า Growth Hormone เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในการเสริมสร้างทั้งกระดูกกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะครับก็มีคนที่นิยมฉีด Growth Hormone เข้าไปในร่างกายด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ออกกำลังกายเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเล่นกล้ามนั่นแหละนะครับเพราะว่าฉีดเข้าไปเนี่ยเพื่อจะไป boost ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันโตได้ดีกว่านะครับซึ่งก็อยากจะบอกว่าการที่เรามีปริมาณ Growth Hormone เยอะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปเกินความจำเป็นของร่างกายนะครับเกินกว่าปกติเนี่ยครับมันอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้โอเคกระดูกกล้ามเนื้ออาจจะโตได้ดีนะครับแต่ว่าอวัยวะอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะเจริญเติบโตได้ผิดปกติด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราโตแล้วเนี่ยอวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันก็โตมา ถึงจุดหนึ่งแล้วก็เพียงพอแล้วไม่ควรจะโตไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ถ้าเรา boost Growth Hormone เข้าไปเยอะๆเกินกว่าที่ร่างกายต้องใช้เนี่ยมันอาจจะทำให้อวัยวะ อื่นๆนะครับนอกจากกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยมันโตผิดปกติและอาจจะเป็นมะเร็งได้ครับแล้วทีนี้เจ้า Growth Hormone เนี่ยนะครับมันหลั่งตอนไหนอะมันหลั่งตอนสี่ทุ่มจริงหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือว่า Growth Hormone เนี่ยครับทุกคนมันหลั่งตลอดทั้งวันเลยครับ แต่ว่าวิธีการหลั่งของมันเนี่ยครับจะหลั่งในลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็น pulse ก็คือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นรอบๆนะครับทั้งวันเลยนะครับโดยหนึ่งรอบที่มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับก็ตกเฉลี่ยประมาณเก้าสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะวนไปอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะครับแต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการนอนหลับพักผ่อนและเข้าสู่การหลับลึก keyword สำคัญคือการหลับลึกหรือว่า deep sleep เลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา deep sleep เนี่ยครับ เจ้า growth hormone เนี่ยจะหลั่งมากขึ้นกว่าปกติสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดคำแนะนำให้เราเข้านอนตอน สี่ทุ่ม ให้เรานอนเร็วๆ เพราะว่าเชื่อว่าตอนที่เรานอนเนี่ยครับ growth hormone มันจะหลั่งนั่นเองนะครับ ผมถึงบอกไปนะครับว่าความเชื่อเรื่องการเข้านอน สี่ทุ่มเนี่ยถูกต้องเพียงครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเรานอนเร็วแต่การนอนของเราเนี่ยเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ คือเรานอนหลับไม่สนิท เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวตื่น เดี๋ยวหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยครับ ไม่มีคุณภาพ ไม่ค่อยเข้าสู่ deep sleep ต่อให้เรานอนเร็ว ก็ไม่ได้หมายความว่า growth hormone ของเราเนี่ยจะหลั่งเยอะตอนที่เรานอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใส่ใจคุณภาพการนอนของเรามากๆเลยนะครับ มากกว่าจำนวนที่เรานอนหรือระยะเวลาที่เราเริ่มเข้านอนด้วยซ้ำไปครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของอาที่รู้ไปแล้วว่ามันหลั่งตลอดทั้งวันนะครับ มี factor อะไรอีกบ้างอะที่ส่งผลต่อเรื่องปริมาณ growth hormone ที่ที่หลั่งนะครับ แน่นอนเลย ปัจจัยสำคัญมากๆคือเรื่องของอายุครับ ตอนที่เราเป็นเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนี่ครับ จะเป็นจุด peak ที่สุดในชีวิตเราแล้ว ที่ growth hormone เราเนี่ยมันจะหลั่งมากขึ้นที่สุดนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าตอนที่เราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยช่วงอายุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เป็นช่วงที่ความสูงของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างชะลูดเลยนะครับ ว่าโอ้เราจะสูงแบบเร็วขึ้นมากเลยนะครับ โดยความสูงของเด็กผู้หญิงเนี่ยครับจะชะลูดเร็วกว่าผู้ชายนะครับ ก็คือ growth hormone จะเริ่มเข้าสู่ช่วงความเป็นหนุ่มสาวเร็วกว่านะครับ และผู้ชายถึงจะตามมา แต่หลังจากนั้นนะครับ พอเราเริ่มผ่านช่วงวัยรุ่นช่วงม.ต้นเราเนี่ยครับ ความสูงของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นช้าลงช้าลงนะครับ ยิ่งเราแก่เนี่ยครับ growth hormone ก็จะค่อยๆลดลง ลดลง ลดลง ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับ ตอนที่เราแก่มากๆนะครับ นั่นเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงสนใจว่าทำยังไงตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะจะมีวิธี hack ให้ growth hormone เนี่ยมันมันเยอะขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ หลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราสามารถที่จะตรวจปริมาณ growth hormone เราได้ไหมอ่ะเราจะได้รู้ว่าเรามีเยอะมีน้อยตอนที่เราโตขึ้นมาหรือว่าตอนที่เราแก่แล้วคำตอบก็คือว่าต้องบอกว่าการตรวจ growth hormone เนี่ยเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ challenge มากด้วย สอง เหตุผลนะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ growth hormone เนี่ยมันหลั่งเป็น cycle เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลด เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราเจาะเลือดเพื่อเก็บมาเนี่ยครับบางทีมันเป็นจังหวะที่มันอยู่ในช่วงที่มันลดน้อยลงต่ำลงอ่ะซึ่งไม่ได้แปลว่าเรามี growth hormone น้อยนะครับแต่แค่มันเป็นช่วงของมันพอดี เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาในการเจาะมัน มีผลต่อการแปลความว่า เอ๊ะ เรามี Growth Hormone เยอะหรือน้อยนะครับ นั่นคือ challenge ที่หนึ่ง challenge ที่สองนะครับ ก็คือว่าโดยปกติแล้ว Growth Hormone เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วนะครับในเลือดของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีที่เรามีในการตรวจนะครับ มันไม่เพียงพอไม่ sensitive พอที่จะตรวจปริมาณ Growth Hormone ที่มีอยู่น้อยๆ ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทั่วไปปกติที่ไม่ได้มีโรคหรือภาวะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของอวัยวะที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปจนคุณหมอแนะนำให้ตรวจเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องตรวจนะครับ แต่คนทั่วไปอย่างเราๆสิ่งที่ควรจะใส่ใจมากกว่าคือทำยังไงล่ะ เราถึงจะมี Growth Hormone เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วันนี้ผมเอา trick มาฝากทั้งหมด ห้า trick เลยนะครับ ที่จะช่วย boost Growth Hormone ของเราได้ มาเริ่มที่ตัวที่หนึ่งนะครับ เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับ คือเรื่องของการนอนและให้เฉพาะเจาะจงไปมากกว่านั้น คือเรื่องของคุณภาพของการนอนก็คือ deep sleep นั่นเองนะครับ มีงานวิจัยรองรับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ว่าการนอนส่งผลสำคัญมากต่อปริมาณ Growth Hormone ของเรานะครับ และที่สำคัญกว่าก็คือเรื่องของคุณภาพการนอนนะครับ เราจะรู้ได้ไงอะว่าเรานอนมีคุณภาพหรือเปล่า สิ่งที่วัดง่ายๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรานอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งก็เยอะแล้วก็ควรจะเพียงพอนะ แล้วเรารู้สึกว่าเราตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า นั่นหมายความว่าการนอนของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพ คุณนอนหลับสนิทเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราว่าเราก็นอนเยอะเนาะ เจ็ดแปด ชั่วโมง แต่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเพลียจังเลย ตื่นมาแล้วงัวเงียไม่มีแรง วันนั้นทั้งวันทำงานอะไรไม่ค่อยได้ สมองไม่ค่อยแล่น นั่นเป็นการสะท้อนแล้วครับว่าคุณเริ่มมีปัญหาการนอน อาจจะเกิดปัญหาหยุดหายใจขณะนอนหลับก็ได้ หรือว่ามีปัญหาอื่นๆอีกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าเราควรจะเข้าไปเจอคุณหมอ แล้วก็ตรวจเช็คการนอนทำ sleep test เพื่อที่จะได้ diag ดูนะครับว่า เอ๊ะ เรามีปัญหาการนอนหรือเปล่านะครับ หลายคนอาจจะเอาไปพัวพันกับเรื่องความฝันนะครับ ว่า เอ๊ะ วันไหนที่เราฝันเยอะๆเนี่ย วันนั้นน่ะการนอนเราไม่มีคุณภาพแน่เลยนะครับ เราเคยเล่าไปแล้วใน episode ก่อนๆเรื่องความฝันนะครับ ว่าจริงๆแล้วความฝันเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ การนอนเนี่ยช่วงที่มีประโยชน์มากๆคือทั้งช่วงที่เป็น deep sleep และช่วงที่เราหลับฝันนะครับ ช่วงที่เราหลับลึกเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยหลั่ง growth hormone เยอะ พอหลั่ง growth hormone เยอะก็จะช่วยในการ repair เป็นการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายให้พร้อมที่จะทำงานในวันต่อไปนะครับ ส่วนช่วงหลับฝันเนี่ยครับก็จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยใช้ในการจัดการกับ ข้อมูลต่างๆที่ผ่านเข้ามาในร่างกายของเราผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วก็จัดการเรื่องความทรงจำระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นการนอนที่มีคุณภาพเนี่ยครับต้องมีทั้งช่วงที่หลับลึกเพียงพอและหลับฝันเพียงพอครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับ เวลาที่เรานอนเนี่ยช่วงแรกๆที่เรานอนเนี่ยครับสัดส่วนของหลับลึกมันจะค่อนข้างเยอะ หลับฝันจะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่พอเรานอนไปหลาย loop มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยครับไอ้ช่วงหลับลึกมันจะไม่ค่อยเยอะแล้ว แต่มันจะใช้เวลากับช่วงหลับฝันนานขึ้นนานขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงเกิดคำแนะนำให้เราเข้านอนแต่หัวค่ำเข้านอนเร็วๆสี่ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ดีเลยนะครับ เหตุผลที่ทำไมให้เข้านอนสี่ทุ่มเพื่อให้การันตีว่าเราจะมีการหลับลึก ในระยะเวลายาวนานในช่วง sleep cycle ช่วงแรกๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ เป็นการการันตีว่าจะมี growth factor หลั่ง เพียงพอ ในการซ่อมแซมร่างกายนั่นเองครับ นั่นคือ trick แรกนะครับ คือเรื่องของการนอนให้มีคุณภาพใส่ใจเรื่อง deep sleep นะครับจำเป็นกว่าเรื่องระยะเวลาเข้านอน แต่ก็ไม่ใช่ว่าการเข้านอนสี่ทุ่มเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ ก็ยังแนะนำให้เข้านอนเร็วอยู่ดีนะครับ และก็ควรจะเข้านอนเป็นเวลาด้วยเหตุผลว่าร่างกายของเราชอบ pattern นะครับ การนอนเป็น pattern ตื่นนอนเป็นเวลาเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาชีวิตของเราดี และเราจะมีสุขภาพที่ดีครับ มาต่อที่ trick ที่สองนะครับคือเรื่องของการออกกำลังกายครับทุกคนมีการศึกษาเยอะเลยนะครับว่าการออกกำลังกายแบบไหนมันจะทำให้ growth hormone ของเราหลั่งได้ดีคำตอบนะครับไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยก็จะ boost ให้ growth hormone ของเราเนี่ยหลั่งมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จะมีการออกกำลังกายสองแบบนะครับที่ ช่วย boost growth hormone ได้ดีเลยนะครับแบบที่หนึ่งคือการออกกำลังกายแบบ resistance ก็คือการยกเวทนั่นเองนะครับ การใช้น้ำหนักเยอะๆ ไปทำลายกล้ามเนื้อของเรานะครับ ถามว่าทำไมอ่ะ เวลาที่เราทำลายกล้ามเนื้อหรือว่า break down เจ้า muscle ของเราเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น hack เลยนะครับ เมื่ออวัยวะของเราเนี่ยมันถูกทำลายนะครับ ร่างกายต้องมีการซ่อมแซม ร่างกายก็เลยจะหลั่ง growth hormone มากขึ้น เพื่อมาซ่อมแซมไอ้ส่วนที่มันถูกทำลายนี่แหละ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเรายกเวทด้วยน้ำหนักที่โอ้มันหนักมากๆ แล้วกล้ามเนื้อเราแตกสลายเนี่ยครับ growth hormone มันถึงเยอะขึ้นครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการออกกำลังกายแบบ HIIT ก็คือ High Intensity Interval Training นะครับ ออกกำลังกายแบบหนักเบาสลับไปมาเรื่อยๆนะครับ ก็ boost growth hormone ได้ในระดับเดียวกันกับการออกกำลังกาย weight training หรือการยกน้ำหนักหนักๆนะครับ เพราะว่าทั้ง สอง รูปแบบเนี่ยครับเป็นการใช้ร่างกายแบบหนัก แล้วก็ต้องการการ repair ในการซ่อมแซม ซึ่งก็จะไปกระตุ้นให้ growth hormone เนี่ยมันหลั่งออกมาเยอะนั่นเองครับ มีตัวเลขจากการวิจัยนะครับว่าการออกกำลังกายทั้ง weight training แล้วก็ HIIT เนี่ยนะครับสามารถที่จะ boost ให้ growth hormone หลั่งเพิ่มขึ้นกว่าเลเวลปกติได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเจียดเวลาเราไปออกกำลังกายนะครับ และก็มี trick เพิ่มเติมด้วยนะครับ คือ ในการในงานวิจัยเดียวกันนะครับเขาศึกษาด้วยว่าการกิน supplement บางอย่างเนี่ยมันช่วย boost ต่อเนื่องได้ไหม และ supplement ที่เขาศึกษานั้นก็คือวิตามิน บี สาม ครับเขาเจอว่าการกินวิตามิน บี สาม เนี่ยก็สามารถที่จะช่วย boost growth hormone ได้เช่นกันนะครับ โดยเจอว่าการกินวิตามิน บี สาม เพียงอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการออกกำลังกายเนี่ยสามารถจะ boost growth hormone ได้ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หลังจากที่กินไปประมาณ ห้า ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดว่าเราทั้งกินวิตามิน บี สาม และก็ไปออกกำลังกายทั้ง HIIT หรือว่า weight training เนี่ยครับสองอย่างมันจะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ boost ให้ growth hormone เนี่ยมันหลั่งได้มากขึ้นกว่าเลเวลปกติถึง หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอ้ ต้องบอกว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่ง hack ที่จะทำให้เรา boost growth hormone แม้ว่าเราจะเข้าสู่วัยไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอ่ะ เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเข้าสู่วัย <laughs> วัยแก่ หรือว่าวัยชราแล้วนะครับทุกคน อ่ะ นั่นคือ trick ที่สอง trick ที่สามครับ ต้องบอกว่าศัตรูของ growth hormone คือไขมัน เพราะฉะนั้นลดไขมันในหน้าท้อง เรียกว่า visceral fat ต่างๆ ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยครับ ก็จะทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยหลั่งได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการเปรียบเทียบเลยนะครับ กลุ่มคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะกับกลุ่มคนที่มีไขมันส่วนเกินน้อยนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ค่าต่างๆของร่างกายรวมถึง growth hormone นะครับ กลุ่มคนที่ไขมันน้อย growth hormone หลั่งเยอะกว่าครับทุกคน เพราะฉะนั้นกำจัดไขมันเป็นอีกหนึ่ง hack ครับ hack ที่สี่ครับ จะกำจัดไขมันที่ดีต้องทำยังไงอ่ะถ้าใครฟัง episode ก่อนนะครับ เราพูดถึง fasting นะครับ กระบวนการอดอาหารช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการปลุกร่างกาย turn on switch ที่จะ burn fat ออกไปให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยได้เยอะเลยครับในการทำ fasting นะครับ จากการทดลองเนี่ยเจอว่าในการทำ fasting สิบหก แปด นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์นี่ครับ สามารถที่จะ boost growth hormone ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง hack ที่ช่วยในการ boost growth hormone ได้นะครับ ผลพลอยได้ของการทำ fasting นะครับ คือน้ำตาลในเลือดเราต่ำลง น้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยครับ อินซูลินก็ต่ำลงนะครับ แล้วจะบอกว่าอินซูลินเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งศัตรูของ growth hormone ถ้าอินซูลินเยอะนี่ครับ มันจะเกิด negative feedback ทำให้การผลิต growth hormone เนี่ยต่ำลงนั่นเองนะครับ พอเราทำ fasting น้ำตาลน้อย อินซูลินน้อยนะครับ growth hormone มันก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นก็ lead ไปสู่ trick ข้อที่ห้านะครับ ว่าทำยังไงอ่ะเราถึงจะกำจัดอินซูลินออกไปให้มันอยู่ในปริมาณที่ลดน้อยลงช่วงที่เราจะเข้านอนนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าพอเรานอนเนี่ยเราต้องการให้เข้าสู่ช่วง deep sleep หรือว่าหลับลึกถูกไหมเพื่อจะหลั่ง growth hormone เยอะๆ ช่วงนั้นก็ไม่ควรมีอินซูลินนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเราควรจะหยุดกินอาหารก่อนเข้านอนสักประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มีกระบวนการ process น้ำตาลออกจากเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปริมาณอินซูลินเนี่ยลดต่ำลงเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราเข้านอนพอดี อินซูลินก็จะได้ไม่ไปขัดขวางการสร้าง growth hormone ในช่วงที่เราหลับลึกนั่นเองครับ โดยสรุปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเป็นวัยหนุ่มสาวอยู่นะครับ ก็บอกเลยควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วง prime time ช่วงที่ Growth Hormone เนี่ยพีคที่สุดแล้วควรจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ นอกจากเราจะสูงชะลูดเร็วมากนะครับ แล้วก็มีหุ่นที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ร่างกายอวัยวะต่างๆของน้องๆนะครับ วัยรุ่นเนี่ยก็จะถูกพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับ แต่ใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ พ้นวัยที่เป็นจุดพีคของ Growth Hormone เนี่ย เรายังสามารถที่จะทำให้ร่างกายเรามี Growth Hormone ที่เพียงพอต่อการซ่อมแซมอวัยวะต่างๆของเรานะครับ เพื่อเรามีสุขภาพดีได้นะครับ โดยการใส่ใจ สาม เรื่องคือกินให้ดี นอนให้ดี แล้วก็ออกกำลังกายให้ดี อย่างที่บอกไปครับ กินดีคือลองกิน fasting บ้างครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่จะไปทำให้เกิด fat สะสมในร่างกายนะครับทุกคน ออกกำลังกายดีครับ ไปทำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น HIIT exercise หรือว่า weight training นะครับ สามารถที่จะช่วย boost เจ้า growth hormone ได้ แล้วก็อาจจะเลือกกินวิตามิน บี สาม เป็น supplement ด้วยนะครับ และอย่างที่ สาม คือนอนดีครับ โดยการใส่ใจเรื่องคุณภาพการนอนเป็นหลัก เรามอนิเตอร์ตัวเองนะครับว่าเรานอนเยอะๆแล้วเนี่ยเราสดชื่นหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกไม่สดชื่น ไปลองทำ sleep test เลยนะครับ เพราะว่า deep sleep เป็นคีย์สำคัญที่ทำให้ growth hormone เนี่ยมันหลั่งเยอะครับทุกคน เพียงทำแค่นี้เนี่ยเราก็จะมี growth hormone เพียงพอ แล้วทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงครับ
Top to Toe, the Standard Podcast, eye opening for your ears.